ครับทุกคนก็สวัสดีคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ช่องเบตาดีนะครับแล้วก็อยู่ในเซิร์ฟ The River Project นะครับ The Project เฮีย The River City Anonymous นะครับผมก็เดี๋ยวผมสมัครเรียบร้อยยืนยันตัวเรียบร้อยคือผมรีบเข้ามากยังไม่ได้เปลี่ยนตัวเกมนะครับใช้ตัวเกม Story ไปเล่นนะครับล็อกร้อยเฟรมเอาไว้นะโอเคครับนี้มันให้เลือกตัวละครนะครับผมเลือกเป็นเพศชายนะแล้วก็เลือก skin ของเรานะครับ skin มีสี่หมวดนะครับผมเราจะเลือกเป็นหกไปก่อนนะครับอายุเนี่ยตั้งในโลคูเปอร์เนี่ยตอนนี้ผมน่าจะอายุประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบน่าจะยี่สิบเก้าแล้วครับอ่ะยี่สิบแปดไปเพราะว่ามันผ่านไปเองนะโลคูเปอร์ที่ผมสร้างมานะครับตอนแรกยี่สิบเจ็ดนะครับที่สร้างตัวละครมานี่ครับเขาจะส่ง โอ ที พี ไปสองชั้นนะครับผมของคุณเชื่อมต่อในตรงนี้โปรดใส่รหัสส่งรหัส โอ ที พี ส่งไปในไหนอะส่งไป Discord ได้เปล่าอ๋อนี่ไงเขาส่งรหัส โอ ที พี ไปใน Discord นะครับโอเคกดเช็คไปเลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาเกิดแล้วนี่นะครับผมแต่ระบบอาจจะเขียนว่าผมเล่นในมือถืออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอุ้ยคือเจ๋งมากแต่ว่าผมไม่ได้เปิดเสียงเอาไว้นะครับเสียงในเกมไม่มีเลยนะครับยังไม่เลียวเลยนะครับไม่เติร์กเลยเปิดไมค์ด้วยนะครับนี่แจ๋วจัดนะครับอันนี้เป็นอะไรจุดเบิกรถนะครับของเด็กใหม่เปิดกด Y มาเชื่อแม่งโคตรสวยโอเคเดี๋ยวไปดูกาชาเด็กใหม่นะครับผมกดใช้งาน item ให้ผู้อื่นนะครับผมใช้งาน item ไปกาชากากาชาปองรถนะครับผมกาชา newbie กดเปิดไปเลยโอ้นี่ไงมันกำลัง loading นะครับเราเดินได้เลยนะครับเห็นไหมเดินได้เลยนะครับรอ loading ก่อนที่เด็กสุดเจ๋วมาแล้วเป็นแนว semi roleplay นะเล่นบทได้ด้วยสไตล์ World of เลยนะครับเราได้อันนี้มานะครับแล้วปิดยังไงอ๋อ Open อีกเหรออ๋อกดอีกนะครับผมตอนนี้ได้รถเนบูล่ามานะครับผมแล้วก็ newbie block ตรงนี้เราก็ลองกดใช้งานดูนะครับนี่คือของโอ้ของยังชีพสำหรับเด็กใหม่นะครับผมในเซิร์ฟทดลองเล่นนะมีแฮมเบอร์เกอร์ห้าโซดาห้าโอเคเราลองกด N นะครับผม N จุดเก็บรถเหี้ยกด N ตรงนี้นะครับผมกระดาษเบิกรถยนต์เราต้องทำไงให้มันได้รถตรงนี้ออกมา item วะอุ้ยเฮ้ยเจ๋งมากเดินเล่นครับผมแต่นี่เป็น semi roleplay นะเราแบบว่ามันทวิตได้เลยนะไม่ต้องซื้อโทรศัพท์โอเคเราจะคุยเรื่อง ไอ ซี โอ ซี กันได้แล้วแต่แต่จริงๆก็แนะนำว่าได้แยะดีกว่าครับนี่ครับอ่ากด N มา Engine นะครับผมเปิดไฟได้ด้วยโอเคเปิดไฟแล้วก็ Hood อันนี้ Hood คืออะไร trunk กระบะหลังเปิดปิดไม่ได้ Window หน้าต่างเหรอยังไม่ได้ Status Door Unlock Lock Lock ได้นะครับผมแล้วก็กด อี เอส ซี เพื่อออกไปนะครับผมโอเคเราสามารถทัช จี พี เอส ได้เลยดูทรงแล้วนะครับผมลอง จี พี เอส เลย จี เอส พี โอเคผมงานถูกกฎหมายนะครับเก็บส้มเก็บกล้วยนะครับผมตัดไม้ข้าไก่ผมจะไปเก็บกล้วยแล้วกันมีเป็นจุด จี พี เอส ตรงนี้ด้วยนะครับผมทางขวาตรงขวานี่จะเป็นประมาณว่าหลอดรถนะถือว่าดีๆเลยนะครับมันก็น่าจะไกลอยู่เนี่ยผมคิดว่านะ เราไปเก็บกล้วยกันนะทุกคน อุ้ยเฮ้ยรถผมแรงมากวิ่งไปร้อยแปดสิบแล้วเมื่อกี้ โอเคเราก็เลี้ยวขวาเลยนะครับมันจะบอกทางเราตรงนี้นะครับ นี่นี่เห็นสีแดงตรงนี้ไหม โอ้ยเดี๋ยวขับรถไปตรงนี้นะมีคนเก็บกล้วยนะเห็นไหมผมเห็นด้วย ผมรู้จะเล่นบทกับเขาไหมอ่ะไม่รู้มันจำเป็นหรือเปล่าครับแต่ไม่แน่ใจอันนี้เป็นกล้วยนะดูดิ โอเคเดี๋ยว กดล็อกเลยนะครับผมล็อกอันนี้ผม unlock เลยเนี่ย ล็อกสีล็อกไปเลยนะครับกด N ตรงนี้เพื่อเก็บอ๋อโอเคกด N ตรงนี้เก็บกล้วยนะครับ กด N เก็บ มันต้องมันต้องใช้อะไรเก็บอ่ะอ่า bucket เหรอ fruit bucket ลองเอ้า ฮะผมเก็บไปแล้วเหรอ ผมผมทำอะไรเมื่อกี้งง ลองลองกด Y อ๋อกดพอกด Y เป็นท่าแล้วที่เราเอากระเป๋าออกมาตรงนี่ครับพอเราใส่คืนมันจะเป็นท่าเปิดกระเป๋านะกดใช้งาน fruit bucket นะครับผมนี่พอใช้งานเสร็จให้เราเดินไปกดตรงนี้นะครับผมกด N นี่ได้แล้วเห็นไหม กล้วยก็จะหายไปต้นนึงนะครับวิธีการทำงานกล้วยนะครับเราก็สามารถกด N ตรงนี้ได้นะครับ จะเป็นท่าประมาณว่ากระโดดเหมือนปลาหีนะ <laughs> ปลาหีพ่อมึงไงสัตว์เรื่อยนะครับนี่ครับตรงนี้เราก็วิ่งไปเก็บตรงนี้ได้นะครับนี่นี่ข้างเนี่ยไอไซรันเนี่ยจะเป็นเรื่องน้ำ อาอาหารง่วงแล้วก็ความสุขอยู่ข้างบนสุดมันน่าใช่ครับผมแล้วก็ อ่าเป็นเสื้อผ้าอาบน้ำนะครับ กด Y นะครับพอเรามีกระเป๋าใหญ่เมื่อกี้กด Y มันเป็น donate ก็มีแอนิเมชันก็มีนะครับแอนิเมชันบกมือ root beer จี พี เอส นะครับผม ticket เป็นแจ้งแอดมินอ๋อ give money ให้ money คนที่ข้างๆเรานะครับ banana ต้องมียี่สิบสี่ทับห้าสิบเกณฑ์ห้าสิบอันต่อชิ้นนะครับมีดได้ใช้ทำอะไรผมไม่รู้ใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเรา เก็บ กดใช้แล้วก็ มันเก็บได้ไหมอันนี้เก็บกดอีกรอบนึงคือเก็บนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองขายก่อนว่าขายได้ไหมอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับตลาดกลางนะครับผมขึ้นรถของเราเลยนะครับกด N ปลดล็อกนะครับ อี เอส ซี แล้วก็ขึ้นรถไปเลย โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวได้ไปเจอกันที่ตลาดกลางดีกว่าครับผม บาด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  <laughs> ดีครับผมเอลิสุดเจ๋วมาแล้วพูดสองรอบแล้วนะคนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองขายของดูนะครับตลาดกลางตรงนี้มีรถ drop เต็มเลยนะผมไม่รู้อะไร นี่คืออะไรเพื่อใช้งาน Economy อ๋อ คืองานนะจะเป็นภาษาอังกฤษ Banana Conflict อยู่ที่ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย โอเค Conflict แล้วขายได้ตรงไหนมา คือ Banana มันต้องขายที่ไหนอันนี้ผมไม่รู้นะครับอันนี้ผมก็มามั่วๆเลยนะครับ จุด craft item ทั่วไปแสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นที่ขายอีกที่หนึ่งนะครับผมลองทับ จี พี เอส แล้วก็ เอ่อ ถ้าเราไปเราต้องไปรูปสินค้าเหรอเอาเป็นว่าประมาณนี้ดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปข้างนอกแล้วนะโอเคก็มาเล่นให้ดูคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวผมเอารถจอดไว้ตรงนี้ดีกว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมโอเคผมไปดีกว่าไว้เจอกันนะครับทุกคนเออซียานะครับไอ้เฮียนะครับเจอกัน